ไม่สามารถผ่านเข้าไปสู่การลุ้นเหรียญทองได้เหตุผลก็คือ <laughs> พิกาจูของตัวเองไปฟาดเอาไม้คานเข้าให้ครับก็เลยโดดไม่ผ่าน
ピカチュウ。
สวัสดีครับแฟนๆคมติดขอบทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับวันนี้เจอกับบก.ชัยนะฮะยังอยู่ในเรื่องราวของโอลิมปิกนะครับแม่หลังจากที่ตอนนี้ก็แข่งขันกันมาไทยเรานี่ก็ได้เหรียญแล้วนะครับตอนนี้เรียกว่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนๆกีฬาชาวไทยเหลือเกินแต่ครับโอลิมปิกคราวนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่โอ้โหเป็นไวรัลไปทั่วโลกเลยครับและแน่นอนครับหนึ่งในนั้นนอกจากพี่เท่งแล้วนะฮะมีเรื่องของนักกระโดดค้ำถ่อคนหนึ่งครับซึ่งเป็นนักกระโดดค้ำถ่อชาวฝรั่งเศสด้วยเจ้าภาพนะฮะเขามีชื่อว่า แอนโทนี อัมมิลาติครับซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นนักกระโดดค้ำถ่ออันดับ3ของโลกครับแต่ได้สร้างความฮือฮาให้เกิดขึ้นครับ เมื่อในการแข่งขันค้ำถ่อโอลิมปิกคราวนี้รอบคัดเลือกปรากฏว่าครับหนุ่มฝรั่งเศสวัย 21 ปีคนนี้ไม่สามารถผ่านเข้าไปสู่การลุ้นเหรียญทองได้เหตุผลก็คือ <laughs> ไม้ค้ำตัวเอง <laughs> จะบอกยังไงดีวะเนี่ย เหตุผลก็คือพิกาจูของตัวเองไปฟาดเอาไม้คานเข้าให้ครับก็เลยโดดไม่ผ่านในการโดดครั้งที่3นะครับ
ピカチュウ。
เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นครับที่แอนโทนี อัมลาติเนี่ยนักกระโดดค้ำถ่อนี่ก็ใช้ไม้ค้ำนะแล้วเจ้าตัวเนี่ยทำสถิตินะฮะครั้งแรกเรียกที่ความสูง5เมตร40โดดผ่านครับค้ำผ่านครั้งที่2 5เมตร60ค้ำผ่านครับครั้งที่3ครับ5เมตร70ซึ่งถ้าผ่านก็คงจะมีโอกาสเข้าไปลุ้นนะครับในการเล่นในลานลุ้นเหรียญต่อไปปรากฏว่าครั้งที่3นี้ครับเจ้าตัวนั้นตัวเนี่ยได้ผ่านไปแล้วครับดังพูดอย่างที่เห็นในรูปนะฮะ ตัวผ่านไปแล้วครับแต่ครับ เจ้าหนอนที่ไม่น้อยครับต้องว่าเจ้าหนอนใหญ่ ปิกาจูของเขาไปฟาดเอาคานเข้าให้ครับมันเลยทำให้คานนี่สนั่นเลยนะครับ
ピカピピカチュウ。
คานสนั่นหล่นลงมาครับ เจ้าตัวเลยโดดไม่ผ่านครับสุดท้ายตกรอบคัดเลือกไปครับซึ่ง พอภาพนี้ออกมาครับบรรดาแฟนกีฬาทั่วโลกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แม่เจ้า จะใหญ่ไปไหน <laughs> มึงจะใหญ่ไปไหนนะครับบางคนนี่ออกมาพูดติดตลกว่านี่คือความพ่ายแพ้ที่ดีที่สุดครับเพราะความเป็นผู้ชายอยู่ที่นั่นหรือบางคนบอกโอ้โห ทำไมเขาเอาขนมปังบาเก็ตมาด้วยขนมปังบาเก็ตก็ขนมปังฝรั่งเศสที่มันยาวๆนะฮะ นั่นแหละครับนี่คือเรื่องราวแอนโทนี อัมราติที่ดังไปทั่วโลกเลยว่าใหญ่จริงๆซึ่งงานนี้นะครับ ตัวฮัมราติคงจะไม่ฮาหรอกนะแต่คนทั่วโลกมันฮาไปแล้วนะครับเอาบก.ใช้พอเห็นเรื่องนี้ก็เลยเอาวะถ้างั้นเรามาดูกันครับว่าในโอลิมปิกคราวนี้เนี่ยนะฮะนักกีฬาจากทั่วโลกเข้ามาแข่งขันกันนะครับแล้วอัมราติได้แสดงให้เห็นเลยว่าของฝรั่งเศสก็ใช่ย่อยนะฮะแต่ว่าเชื่อหรือเปล่าครับมันมีการสำรวจทุกปีแหละซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้นะครับการสำรวจจาก forma.com นะครับว่า เจ้าหนอนชาเขียวหรือเจ้าหนอนน้อยหรือว่าหนอนยักษ์เนี่ยของชาติใดเนี่ยใหญ่ที่สุด นะฮะปรากฏว่า10ชาติแรกครับมาจากแอฟริกาล่อไป6ชาติครับใหญ่สุดในโลกนะฮะ <laughs> ใหญ่สุดในโลกเป็นทางด้านของเอลกวาดอร์นะฮะเอลกวาดอร์นะใหญ่สุดนะ นะเอลกวาดอร์นะ ค่าเฉลี่ยนะครับ 6.93 เลยนะฮะรองมาคือแคเมรูนโบลิเวียอะไรพวกนี้นะครับในยุโรปติดชาติเดียวคือเนเธอร์แลนด์นะฮะที่เหลือก็มีทางฝั่งของเฮติบ้างทางฝั่งของคิวบาอันนี้คือฝั่งของใหญ่ที่สุดซึ่งก็คงจะกระจายอยู่ในโอลิมปิกคราวนี้แหละฮะชาติต่างๆ เล็กสุดครับ <laughs> ค่าเฉลี่ยเล็กสุดนะครับของเจ้า ไม้ค้ำถ่อของชาวเอเชียเรานี่เองครับ10 อันดับแรกอยู่ในเอเชียทั้งหมดครับและที่สำคัญครับชาติอาเซียนแม่งติดเกือบหมดเลยนะครับชาติแรกเพื่อนบ้าน3นาฬิกาเล็กสุดครับค่าเฉลี่ย 3.95 กระจิ๋วเดียว มึงเล่นค้ำถ่อเลยยังไงมึงก็ผ่านนะไม่ติดคานแน่นอนนะชาติ3นาฬิกาคงไม่ต้องให้ผมบอกนะว่าชาติไหนนะฮะ อันดับ2คือเมียนมาครับ 4.21 เอาเว้ยไทยไม่ติดเว้ยไทยยังเว้ยนะฮะหลังจากนั้นก็ไล่เรียงกันมาครับเมียนมาฟิลิปปินส์ศรีลังกาฮ่องกงบังกลาเทศและ ไทยเราอันดับ7ครับกูยังภูมิใจวะกูยังใหญ่กว่าเพื่อนบ้านหลายชาติเว้ยใหญ่กว่ากัมพูชาเมียนมาฟิลิปปินส์เว้ย และก็ใหญ่กว่า นะบังกลาเทศด้วยใครบอกว่าอบังใหญ่ไม่นะไทยใหญ่กว่านะค่าเฉลี่ยเรานี่ 4.51 นะ แต่ไม่ได้ตรงไม่ได้สำรวจของอาจารย์ชัยแน่เลยเว้ยไม่น่าใช่ส่วนเราเป็นรองครับเวียดนามมาเลเซียและสิงคโปร์ครับพวกนั้นใหญ่กว่าเราตั้ง 0.1 0.2 0.3 นิ้วตามลำดับครับ นี่คือเรื่องราวของคมติดขอบกับเรื่องของโอลิมปิกครับที่มาเล่าสู่กันฟังขำๆนะฮะกับการที่แม่จริงๆแล้วมันก็ดีนะใหญ่เนี่ยแต่มันอาจจะไม่ดีในบางชนิดกีฬาบางประเภทเท่านั้นเองโชคดีครับพี่น้องทุกคนครับแล้วเจอกันนะครับ ติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดมันทุกอย่างที่คุณมีนะครับเรื่องราวกีฬาเป็นเรื่องที่คุณต้องรู้ครับ